สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เข้าเกมมาตอน4ทุ่มนะครับตาราง login รายเดือนนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะตาราง login ครับพวกรายเดือนนะพวกพิเศษนะตารางที่มาวันแรกเท่านั้นนะครับเข้าเกมมาตอน4ทุ่มนะครับก่อนเที่ยงคืนนะพอเที่ยงคืนปุ๊บมันจะ run ตารางเป็นวันที่2ครับมันก็จะทำให้เรานะครับรับตารางไวกับคนอื่น1วันนะซึ่งถ้าเกิดรับตามปกติก็จะได้ตามปกตินะครับซึ่งกวาดตาดูก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะก็ตามปกตินะครับเพิ่ม rate นะครับก็ มันสลับตู้มันเป็นตู้ควงนะตู้สลับดอกแล้วกันนะแล้วก็เกียร์นะคือเกียร์ก็ไม่ได้เพิ่ม rate ปืนมาก่อนเพิ่ม rate ปืนเดี๋ยวมาแน่ๆนะครับแต่ว่ามันน่าจะเพิ่มก่อนนะเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนน่าจะอยากได้เกียร์ปืนค่อนข้างเยอะคือมันคืออย่างที่บอกนะครับว่าบางเรื่องเนี่ยเขาแจ้งเหตุผลนะครับเราก็เข้าใจนะแต่บางเรื่องก็คือก็ไม่เข้าใจเหตุผลจริงๆนะคือแทนที่จะทุบตีเหล็กอะตีตอนร้อนไปนะคือเพราะว่าเกียร์ปืนครับอันนี้การันตี 100% จากผู้พัฒนาแล้วนะครับคือผมแจ้งในคอมเมนต์แล้วก็ในกลุ่มของผมเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับว่า เกียร์นะครับเกียร์ปืนไม่ใช่ bug นะเป็นเกียร์ธาตุแสงจริงๆนะครับเพราะว่าเขาให้เป็นรอบพิเศษรอบพิเศษแล้วก็ทำเกียร์คือเขาก็คุยกันแล้วเดี๋ยวคุยกันในคลิปนะคือเขาคุยกันแล้วว่าถ้าเกียร์ธาตุแสงเป็นอาวุธเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบว่าถึงขั้น โหดร้ายอะไรมากนักคือถ้าเกิดเป็นป้องกันกับตกแต่งเนี่ยเรื่องอัปเกรดธาตุได้มันก็จะค่อนข้างโหดแต่นี้ก็เรียกได้ว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ไม่มีเกียร์ผมว่าก็โอเคนะไม่ได้แบบว่า แย่อะไรขนาดนั้นถือว่าเกียร์ก็ดีนะครับส่วน Ranger นะครับก็ตามนั้นแล้วกันนะครับก็ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้นะเก่งก็คือก็เก่งพื้นฐานมันควรจะโหดได้มากกว่านี้มุมมองผมนะแล้วก็มุมมองผมก็เหมือนกันครับว่าขายเกียร์เนี่ยก็ขาย Ranger ก็ได้ครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากให้ Ranger เก่งได้มากกว่านี้ก็แจ้ง feedback ตัวเกมได้นะเหมือนหลายๆรอบนะครับที่แจ้งไปก็อาจจะได้ buff ตามสภาพแล้วกันนะซึ่งอันนี้เบื้องต้นผมบอกก่อนผู้เล่นเก่านะครับที่กลับมาเล่นหรือผู้เล่นใหม่เนี่ย Ranger มันไม่ได้กากนะ Ranger มันใช้ดีนะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่สุดต้องอย่าลืมนะว่าเกมเนี่ยเดือนหน้า10 ปีครึ่งครับผู้เล่นระดับสูงๆเยอะเขาก็อยากได้ Ranger ที่แบบ skill ดีนะครับ combo ความสามารถดีนะครับเขาก็เลยอยากได้ตัวที่มันแบบไปยกระดับสูงๆนะส่วนผู้เล่นทั่วไปเนี่ยมันใช้ได้PVP ดันย่าคอยใช้ได้นะไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้ครับซึ่งถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าที่กลับมาไม่มี ID เล่นนะหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ที่แบบไม่อยากสู้กับตู้กาชาครับผมขอแนะนำร้านซื้อขาย ID เกม LINE Rangers ร้านนี้นะครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์ครับไปหาซื้อได้เลยนะ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยครับก็ไปเลือกเลยนะโฮราโบสั่งมืดนะครับเกียร์โดนแน่นอน combo ต่างๆเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเป็นจำนวน ID ที่เหลือของทางร้านนะครับหรืออยากได้แบบไหนก็ทักแชทสอบถามไปที่ร้านทาโร่เรนเจอร์ได้เลยนะครับจะขาย ID ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ID สวยสะอาด ราคาลายที่สวยนะครับสะอาดราคาร้อนแล้วก็ผูกลายนะก็ทักแชทไปขายได้นะครับจะซื้อจะขายดีต้องทาโร่เรนเจอร์เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับฝากกดติดตามด้วยนะทางร้านมีกิจกรรมดีๆอยู่เรื่อยๆครับทาโร่เรนเจอร์อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่เรนเจอร์นะครับผู้เล่นเก่าเยอะนะก็ลองไปหาดู ID กันได้นะครับเอานี้เดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะครับ เอาเรื่องของเกียร์ก่อนคนถามมาเยอะนะครับก็การันตี 100% จากผู้พัฒนานะว่าเกียร์ปืนเนี่ยเป็นเกียร์ธาตุแสงจริงๆนะครับนะครับแล้วก็เหตุผลนะครับที่ทำให้ดูในคลิปเมื่อวานไปแล้วนะครับว่าทำไมมูลชุดดำถึงต้องมารับบทเป็นธาตุแสงนะครับแล้วก็ มี skill หลบนะครับ เพิ่มหลบ skill สาเหตุเพราะว่าเขาต้องหาตัว Ranger มารองรับเพราะว่าเกียร์8ดาวเนี่ยเขาจะต้องทำ skill บวกให้มันตรงกับ Ranger ตัวนั้นๆก็เลยเป็นสาเหตุว่าเราเห็นมูลชุดดำครับทำเป็นธาตุแสงครับเพราะว่ามูลชุดดำเนี่ยมันมี buff หลบ skill ซึ่งมันก็ไปตรงกับเบาล็อกอะไรจะรักเบาล็อกเหลือเกินครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถามว่าแบบเฮ้ยมันพิเศษโหดอะไรขนาดนั้นไหมคือมันก็เป็นเกียร์ที่ดีสำหรับคนที่ไม่มีเกียร์นะคือบางคนอาจจะบอกว่า พลังโจมตีรวมนะครับ ตี skill โดนแน่นอนปล่อยตัวไวนะครับถ้าสมมติแบบเป็นเกียร์ของสายไหวพริบก็แน่นอนเอาไปใส่เบลล็อกก็ได้ก็คือถูกต้องนะไม่ได้ผิดอะไรนะเพียงแต่ว่าตรงนี้มันมี skill บวกเพิ่มอัตราการหลบ skill ซึ่งก็ไปใส่กับเบลล็อกค่อนข้างจะตรงทางหรือว่าเราอาจจะมีตัวธาตุแสงตัวอื่นๆก็สามารถนำไปใส่ได้แล้วก็ไม่ต้องยึดติดกับ skill บวก ก็คือเหมือนก็เกียร์ทั่วไปแล้วแหละนะครับอย่างน้อยเนี่ยมีโดนแน่นอนดีอยู่แล้วล่ะนะครับส่วนทายากิเหรอ โอเค ทายากิก็โอเคนะเพราะว่า skill บวกมันเป็น damage พื้นที่นะครับถ้าสมมติเราไม่เอาไปใส่กับธาตุน้ำนะเราก็ไปใส่ตัว damage ตึงๆก็ได้เพียงแต่ว่าติดตรงที่ว่า option เดิมไม่น่าเป็นพลังชีวิตนะเสียดายนะคืออยากให้ Ranger นะครับมันแบบตีหนักโฮกไปเลยแล้วเดี๋ยวเกียร์เราไปเลือกเองนะครับเดี๋ยวผมเปิด2ตู้สลับกันนะ นะครับ Ranger ผมอยากได้แน่นอนครับรีวิวทดสอบนะครับโหมดอื่นๆนะผมมองว่าก็เอานำไปเปลี่ยนได้นะคือถ้าอย่างเป็นตัวของไมกี้นะครับคือผมว่ามันดีขึ้นกว่าเวอร์ชั่นที่บังคับกระโดดข้ามเพราะว่ามันบีบศัตรูเข้ามารวมตัวกันด้วยนะซึ่งก็น่าจะดีไหมคือบางตัวมันข้ามไปแล้วมันก็ stun มันก็ดีนะอันนี้ก็ แล้วแต่เดี๋ยวผมต้องทดสอบดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงครับคือถ้าสมมติเทียบเคียงกับโทวะซึ่งโทวะมันเก่าแล้วอะไอตัวนี้ก็น่าจะดีกว่า นะแต่โทวะมันก็มีเพิ่มได้ 1,000 นะอันนี้คือเป็นร่างโคลนบวกนะครับร่างโคลนบวก rate ติด 50 เปอร์นะครับบทจะติดยิกๆก็ Ranger มันจะออกมาจำนวนมากแต่ก็อย่างที่บอกว่า Ranger ออกมาเยอะเนี่ยถ้าสมมติมันเก่งนะมันก็ช่วยทีมได้เยอะนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะผมว่ามันก็ดีนะติดแค่ตรง combo นั่นแหละที่เอาตรงๆนะครับ ยังไม่ได้ทดสอบแหละเดี๋ยวถ้าทดสอบสุดท้ายมันดีเนี่ยมันก็จะไปเด่นที่เกมเล่นเอง นะมาเกมเล่นเองก็แน่นอนนะครับว่า เราสามารถควบคุม Ranger ได้เราสามารถเลือกตัวได้คัดทีมได้นะทำให้มันชนะได้ง่ายแล้วก็ไวขึ้นนั่นเองครับแต่พอเป็นเกมตั้งรับเนี่ยเอาตรงๆนะถ้าเป็นลีกระดับสูงๆตึงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเรื่องจริงนะครับก็คือ เราต้องใช้พวก combo อ่ะพวกแบบตัวหนืดและหนืดหยุด5เพิ่มได้ 1,000 นะครับอันนี้มันจะโหดเหี้ยมกว่ากันเยอะเอาตรงๆนะ เอามาแล้วย่ออิสนะ เพิ่มอะไรของแท้โอเค อิสนะมาแล้วครับตามล่าไมกี้กันต่อ อันนี้ผมเปิดบทนะ สาเหตุที่เปิดบทเพราะว่าเดือนหน้ากันยายนเนี่ยก็ มันเป็น10 ปีครึ่งนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นเดือนแห่งการแจกซะมากกว่านะครับแล้วก็ มีคนถามเยอะจะมี collabo พิเศษไหมไม่มีเขาบอกไม่มีนะครับไม่เหมือนตอน10 ปี10 ปีคือพิเศษนะครับ10 ปีครึ่งก็คือจะลดระดับลงมานะครับฉะนั้นเนี่ย10 ปีครึ่งก็จะเป็นพวกกิจกรรมนะเขาบอกเทียบเคียงกับ9 ปีครึ่งลองไปดูแล้วกันนะส่วนเกียร์ของ9 ปีครึ่ง10 ปีครึ่งจะมาไหมอันนี้เดี๋ยวต้องรอลุ้นกันอีกทีนึงนะครับว่าจะทำหรือเปล่านะครับส่วน Ranger เนี่ย คือถ้ารอบปกติอ่ะถ้าปกติเราก็ไม่ค่อยคาดหวังอะไรมากมายแต่จุดหนึ่งนะจุดหนึ่งก็คือ skill ใหม่ ซึ่งผม รู้อันเนี้ยเอาจริงรู้ก็อยู่2คนเพราะว่า ไปถามข้อมูลจากปากมาเลยนะครับเพราะว่าเขาก็สอบถามข้อมูลนะครับวันที่ไปออกไลฟ์นะครับว่าเขาบอกว่าจะมี skill ใหม่แต่ว่า skill ใหม่เนี่ยมันจะอยู่ในรอบปกตินะครับซึ่งเขาบอกว่าอยู่ในรอบปกติเนี่ยเขาบอกว่าไปลุ้นเอาของปีนี้ก็เหลือแค่2รอบกันยากับพฤศจิผมคิดว่ากันยาเนี่ยแหละยกเว้นว่าแบบว่าอีเวนต์เยอะจัดแล้วก็โยกไปพฤศจิอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเพราะอย่างที่บอกนะว่า skill ใหม่เนี่ยเขาจะใส่ให้กับ Ranger ตัวใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตกน้ำไม้ไฟหรือจะตกแสงมืดอ่ะซึ่งของกันยาเนี่ยมันเป็นมืดใหม่อ่ะไม่รู้ว่า skill ใหม่จะเป็นยังไงนะจะโหดเหี้ยมไหมนะครับแล้วก็เอา Ranger ตัวเก่ามา1ตัวนะครับแล้วก็ยัด skill อันใหม่อ่ะเหมือนตัว มูลลอยครับที่ผมบอกไว้นะ ฉะนั้นเนี่ยกันยาก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนักนะครับแต่ว่าเกียร์ไปรอบเกียร์จันทานะรอบเกียร์ไปรอบเกียร์จันทาก็วางแผนเอาแล้วกันผมไม่ได้บังคับทุกคนถ้าแบบเรารู้ว่าเฮ้ยอันนี้จะมาตอนนี้ตอนนั้นตอนนู้นครับก็ตัดสินใจเอามันไม่สามารถเลือกได้หรอกบางทีดวงเรามันอาจจะโชคดีของรอบนี้หรืออาจจะไปโชคดีของรอบหน้าผมก็เลยจะแนะนำว่าให้แบ่งเปิดยกเว้นว่าตั้งใจจะเก็บรูบี้ยันการันตีนะอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ดูดิไมกี้ อิสนะมาแล้วนะอิสนะมาแล้วไมกี้ยังไม่ตามมาอีกเหรอ เอาหน่อยดิเพื่อน อิสนะมันยังดู คืออิสนะเนี่ยผมอยากได้เพราะว่าแค่ต้องการรีวิวเฉยๆนะว่าแบบสุดท้ายเนี่ยมันจะมาใช้จริงจังได้ไหมคือผมมีเมกูมินแล้วอะแล้วก็ทำ9ดาว max อะ มันก็เบียดไม่ได้หรอกเอาตรงๆนะไม่สามารถไม่น่าจะเบียดทีมผมได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไมกี้ผมว่าไม่แน่ ผมว่าจะเอาไมกี้มา คู่เอเรนนะครับหรืออาจจะแบบว่าเฮ้ยเอามาเบียดแทนตัวใดสักตัวหนึ่งดิเอามาลองเล่นในเกมนั่นเองคือจะลองเล่นเกมนั่นเองนะส่วนเกมตั้งรับเดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าถ้า Ranger ถึงนะครับเกียร์ถึงนะ ตั้งรับมันจะไหวไหมท่านน้ำไม่รู้เหมือนกันฮะนะเพราะว่าคือนะตอนนี้เอาตรงๆนะธาตุไม้ยังค่อนข้างจะเกลื่อนอยู่นะครับธาตุไม้โหดๆนะ นะครับธาตุไฟก็หลักๆก็มีเมกุมินอ่ะตัวเดียวนะหรือบางทีมันก็จะเอาบากิมานะครับ combo เพิ่มได้ 1,000 ครับหรือ combo หยุด5ก็อาจจะเห็นตัวรีไวฉะนั้นเนี่ยตัวไมกี้ใหม่ธาตุน้ำก็จะใช้ได้มั้ง เดี๋ยวต้องรอดูเอามาทดสอบก่อนเราจะยังไม่ฟันธงว่าแบบโอ้ยมันจะแย่นู่นนี่นั่นนะ เดี๋ยวเบื้องต้นเราก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า skill ดีนะครับต้องมาคู่กับ combo ความสามารถดีด้วยมันถึงจะครบเครื่องนะครับคือพอมันมาแบบกักๆก็ตามนั้นนะก็ตรงๆครับขายเกียร์ที่เหลือ collabo อีก2รอบของปีนี้รอรู้แล้วกันนะ ต้องถึงใจแล้วล่ะ อ่ะ Ranger ไปรัวๆดิโหมันยังปึ้งปังปึ้งปังอยู่งี้ไม่ออกสักทีหนึ่ง ไปเปิดหมดครับแล้วเดี๋ยวเก็บใหม่ ของเดือนที่แล้วมาถึงเดือนนี้นะส่วนใหญ่จะเก็บตั๋วกันได้เยอะมากนะมาแล้วโอ้ยจบปึ้งครับคู่เทพมาครบเรียบร้อยโอ้โห แยกตู้ไม่ใช่ปัญหานะครับมาครับมันจิโร่นะ มัน อ๋อมันยิ้ม เฮ้ยใช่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 อ่ะเดี๋ยวผมลองเอามาเทียบกันนิดนึงดิเดี๋ยวผมลองมาเทียบกันนิดนึงนะ ผมจำได้ว่าไมกี้ตัวเก่าอ่ะหน้ามันบึ้งใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงดิจำไม่ได้แล้วนะ ไมกี้นะครับ คือผมกำลังดูว่าเฮ้ยหน้าตามันแตกต่างกันยังไงวะ อ้าวเดี๋ยวก่อนอ๋อว่องไว ลืมหมดแล้วอ่ะนี่ครับ อ๋อไอ้นี่ตัวเก่ามันหน้าบึ้งนะแล้วก็ขีดตรงผมนะครับคือเส้นผมอะดำๆอะ มันจะไปอยู่ข้างนอกนะครับตรงกลางอันนี้ตัวใหม่ไปอยู่ข้างนอกตรงกลางจะแบบไม่มีขีดแล้วก็ยิ้มส่วนชุดนี่แน่นอนนะชุดก็จะ ใส่เต็มชุดอย่างนี้ อ่ะล็อกก่อน โอเคโอ้โชคดีเว้ยได้ Ranger นะไม่เก่งผมก็เอานะ อย่างที่บอกครับว่าอย่างน้อยก็ได้รีวิวครับเราจะได้รู้กันแบบชัดๆนะว่าเฮ้ยใช้งานได้อยู่ประมาณไหนระดับไหนนะเพราะว่า ID ผมเนี่ยถ้าขึ้นไปเล่นจังก็ master นะครับก็เล่นได้นะก็จะได้รู้กันนะครับว่าเฮ้ย master เอาไปเล่นเป็นไงบ้างครับเสียดายนะเอาจริงเอาตรงๆเสียดายมากๆว่าเอาหยุด5มาใส่ในความสามารถก็ได้นะครับความสามารถ9ดาวนะ นะครับมันก็จะได้เป็นทางเลือกนะให้มันแบบดูโหดได้มากกว่านี้ครับพอไปแบบนี้ปุ๊บก็ตามนั้นใครไม่ชอบก็ได้เก็บไปยาวๆไปเปิดรอบปืนอื่นกันนะครับเปิดเกียร์นะครับย่อนเปิดแล้วกันเพราะว่าเราตั้งเป้าว่าเรารอจริงๆอันนี้ผมก็อยากได้แหละ เปิดก่อนเปิดก่อน ขอให้มันมาแล้วกันนะ คือ Ranger มา2ตู้ทำไมเกียร์ไม่มาซ้อนๆกันอาจจะเกียร์ส่วนใหญ่จะแบบว่ามันจะเว้นวรรคกันอยู่ คาบเกี่ยวกันอยู่ประมาณวันหนึ่งนะวันหนึ่ง2วันวันครึ่งประมาณนี้ครับ ประมาณ2วันนั่นแหละเดี๋ยวมีตู้มานะ เดี๋ยวเปิดเกียร์นะ ตามสภาพนะครับผมบอกก่อนนะ คือผมบอกตลอด ID ใหม่เนี่ยสร้างมานะครับนะครับเดี๋ยวจะเป็น ID สร้างมานานแล้วครับผมก็ยังยึดถือแล้วก็เชื่อมั่นอยู่นะว่าอันนี้ผมเข้าเกมมาเป็น ทาเคมิจิ Ultra ใครลองเอาสูตรไปใช้ก็ได้นะครับผมเข้าเกมมาเป็นทาเคมิจิ Ultra นะครับแล้วก็ได้ Ranger คู่เทพไปเรียบร้อยแต่ว่าเกียร์นะ ขอเปิดสัก600พอแล้วกัน คือเพิ่ม rate มันก็ไม่ออกว่ะแม่งแบบ คือผมว่า rate เกียร์แตกอ่ะมันแตกไปเมื่อวานประมาณหนึ่งแล้ว แต่ว่าผมรอเปิดนะคือเห็นคนเปิดกันได้เยอะนะครับแล้วก็คนก็คาดหวังว่าเกียร์ปืนจะเพิ่ม rate แต่ต้องอย่าลืมนะว่าเกียร์ทายากินะครับอยากกินทายากิออกมาหน่อยสิสักชิ้นหนึ่ง ฉับ โอ้ไม่มาครับ ID นี้นะ จริงๆมันต้องดวงดีสิวะเอายังไงวะเนี่ยหรือรอบนี้ผมจะแบบว่า ruby ฟรี ruby เติมเอาการันตีสักหนึ่งดอกแล้วกัน เดี๋ยวเราดูนะว่าแบบว่า ID นี้จะเอายังไงดีนะครับคือเรา save มานานแล้วนะ ID นี้นะคือส่วนใหญ่ผมจะเติมพาร์ทนี่เติมทุกเดือนครับการ์ด Ranger ก็คือเติมบ้างไม่เติมบ้างนะครับถ้าอยากใช้ก็ต้องเติมนะครับแต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่เติม ruby นะเนี่ยแล้วดูนะเปิดเกียร์คือ ruby ละลายแม่น้ำอ่ะพอแล้ว โอ้โหดูครับ7ดาวก็ไม่ออกจริงๆตังหูของอิซานะเนี่ยชิ้นนี้คือดีนะคือดีเลยนะครับหลบ skill ตั้ง skill ลดแรกถือว่าเป็นค่าพื้นฐานเลยนะครับแล้วก็ option นะ option ไฟก็ไปเลือกเป็นอัปเกรดธาตุอ่ะเราไปใส่เมกุมินก็ได้ฉะนั้นเนี่ยจริงๆเนี่ยเพิ่ม rate คู่เนี้ยก็เจ๋งแต่คิดว่าน่าจะอีกวัน2วันนะครับเกียร์ปืนก็น่าจะต้องโผล่มานะส่วนทายากิเนี่ย ก็ติดนิดเดียวคืออยากให้คือ skill บวกมันเป็น damage พื้นที่แล้วไงเราก็เลยอยากให้ในส่วนของ ตรงพลังชีวิตเนี่ยเป็นพลังโจมตีรวมนะครับคือถ้าสมมติเราไปใส่ตัวธาตุน้ำสมมติจะไปใส่เรมนะครับสมมติจะไปใส่เรมเนี่ยแล้วเราเลือกค่าพลังโจมตีกายมันก็ได้แค่ 400% แต่ก็ได้นะไม่ติดนะอันจริงๆก็ไม่ติดเพราะว่าถ้าไปใส่ธาตุน้ำโดยตรงก็ไปเลือก option เป็นพลังโจมตีก็ได้นะครับแต่ว่าคือธาตุน้ำอ่ะมันหาตัวได้ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะให้ได้ Ranger ให้ได้เก็บตามที่ต้องการครับแบบนี้ผมสบายแล้วนะเอาหำจุ่มน้ำมาก่อนไว้ นะสบายตัวแล้วเหลือตั๋วกาชาเก็บยาวแล้วเหลือเดือนหน้าว่ากันนะครับอันนี้ก็ได้ Ranger ครบเรียบร้อยเหลือเกียร์ละต้องเดือดร้อนหาเกียร์นะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับขอให้โชคดีครับให้ได้ Ranger ให้ได้เกียร์ตามที่ต้องการครับถ้าไม่อยากสู้กับตู้กาชาเป็นผู้เล่นเก่านะนะครับไม่มี ID เล่นครับ ID ไม่ไหวแล้วนะครับหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่แล้วแบบอยากได้ ID ไปเล่นเลยนะครับก็แนะนำร้านซื้อขาย ID เกม Ranger ร้านนี้นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger ครับไปหาซื้อเลยครับ ID สวยสะอาดแกะกล่องใช้งานได้เลยเลือกเลยครับโคโรโบแสงมืดเกียร์โดนแน่นอน combo ต่างๆครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเป็นจำนวน ID ที่เหลือของทางร้านสนใจวันไหนก็ไปจัดได้เลยนะครับหรือสอบถามเพิ่มเติมอยากได้แบบไหนนะก็ทักแชทไปได้ครับจะขาย ID ครับก็ได้เช่นเดียวกันนะ ID สวยจัดราคาร้อนผูกลายครับจะซื้อจะขาย ID เกม Ranger ต้องทาโร่ Ranger เลยครับรีบไปติดตามกันที่ร้านค้าได้เลยนะเดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับทาโร่ Ranger อยากได้ ID ตึงๆต้องนึกถึงทาโร่ Ranger นะครับขอให้โชคดีนะได้ Ranger ให้ได้เกียรติตามต้องการครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ